เล่นสเก็ตไม่หนำใจ วาวาเลยมาเล่นกันอีกที่หนึ่งที่ไหนคะ Samyan Mitrtown อ่าไหนให้ดูป้ายหน่อยเขาเปิดเป็นลานสเก็ตให้เล่นนะคะ ตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืน สามย่านมิตรไนท์สเก็ตอ่า จำกัดไม่เกินสองร้อยคนนี่ลานพื้นที่กว้างขนาดนี้ ส่วนเมื่อเช้าที่เห็นกันที่วาวาเล่นกันตอนเช้าอันนั้นที่ อะไรนะ เกตเวย์บางซื่ออันนั้นลานก็กว้างอยู่เนาะยังไม่มีคนเล่นเลยแต่เช้า
กว้างมาก
ใช่เมื่อเช้ากว้างมากอันนี้ยังน้อยกว่า แต่นี่ยังไม่หกโมงไงแต่ก็เริ่มเล่นกันได้แล้ว
ดูสิคะ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์เปิด สิบแปด จุดศูนย์ศูนย์ถึง ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ค่ะ
ยี่สิบสี่จุดศูนย์ศูนย์คือกี่โมง
เที่ยงคืนค่ะ
โอ้โหเก่งมากเที่ยงคืน เดี๋ยววาวาใส่อุปกรณ์ safety ให้เรียบร้อยก่อนแล้วถึงจะค่อยมาเล่น
ใช่ค่ะ
อ่าถูกต้องตั้งแต่คลิปแรกไอ้ไม่ใช่ตั้งแต่คลิปแรก ตั้งแต่ตอนแรกที่เห็นวาวาเล่นอย่าลืมเด็กๆทุกคน ช่วงนี้เป็นกีฬาฮิตเนาะ Skateboard Surfboard อะไรอย่างเงี้ย แต่ควรที่จะต้องใส่ safety ด้วย อืม ป้องกัน ป้องกันหกล้มหกกระเมน
ข่าวข่าวอะไรนะคะ
เข่าที่เพิ่งจะมีข่าวอะไร อะไรเข่าแตกหรืออะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าจะเล่นเล่นได้ แต่ก็ต้อง
ใส่อุปกรณ์ก่อน
safety ด้วย ถูกต้อง โอเค อ่ะอย่างนี้รอป๊าป๊าไปเอา เอา Skateboard กับ safety มา แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน
ค่ะ แค่นี้นะคะ
อ่ะเรามาเริ่มกันที่อุปกรณ์ในการใส่กันก่อน อ้าวเร็วมา
ก็ไม่รู้สิ ก็ไม่รู้สิ
อุปกรณ์จริงๆต้องมีอยู่กี่ส่วนคะ
มามาค่ะข้างซ้ายอยู่ไหนคะ
สามส่วน เอาข้างไหนล่ะ อุปกรณ์ต้องมี
ป๊าป๊ายังไม่ใส่นิ้ว
ที่ใส่ ที่ใส่ที่มือ ใส่ที่ข้อศอก ใส่ที่เข่า แต่เผอิญว่าที่ใส่ข้อศอกไปไหน
ในกระเป๋า
ไปไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าไปไว้ไหนกัน อ่า เพราะฉะนั้นก็เลย บอกไว้แล้วว่าห้าหกคอมเมนเอาตรงไหนลง เอาตรงไหนที่มันมี safety ลงนะ เข้าใจไหม
มามาค่ะ ด้วย มามาค่ะ
จริงๆจริงๆต้องมีหูต้องมีหมวกด้วยแล้วหมวกไปไหนเนี่ย
หมวกอยู่บนรถค่ะ
อ่า หมวกไม่ยอมมาลงมา ถือว่าผิด
มามาค่ะ
safety ไม่ครบ
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่เขานั่งเล่น
น่ะ เขานั่งเล่นยังมีท่า
ดูสิคะมามา
ไหนที่เขานั่งเล่นท่าของเขายังยังดีกว่าของวาวาอีก วาวาท่าอะไรก็ไม่รู้ ไปอย่าไปดู
เอากระโดดยังไม่ถูกอีกเหรอ
ไปอย่าไปดูวาวาเล่นกันนะคะ
ค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ
อย่าพึ่งสิบอกว่ายังไม่ทันพูดเลย เอาไป ขออีกทีหนึ่งก่อน มา เปิดการเล่นด้วยกัน
กระโดดค่ะ
หนึ่งสอง โอ้โห ไม่ได้
เอาจริงไม่ได้อ่ะ
เอาใหม่ต้องทำจนกว่าจะได้ ไม่งั้นไม่ได้เล่น หนึ่งสองนั่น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 
ไม่ร้อยอ่ะเอาใหม่
เออหนูจะได้เล่นไหมวันนี้
กระโดดไปข้างหน้าแรงๆ
ต๊ะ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 ไปเล่นได้แล้ว ยังอีก
เอาอีกชอบเหลือเกินในท่านี้
นั่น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 กระดึบกระดึบไป ไปวิ่งได้เอ้ยเอาวิ่งวิ่งตาม ไปยืมเซิร์ฟสเก็ตมาเรียบร้อยอ่ะวาวาต้องไถ แขนแขนไถไปไถมาบิดซ้ายบิดขวา
เดี๋ยวก่อน
ที่ Samyan Mitrtown มีให้ยืมเซิร์ฟสเก็ตได้นะคะโดยใช้บัตรประชาชนมา ยืม อ่า แลกตรงด้านหน้าทางนู้นแต่มีจำนวนจำกัดเนาะ เริ่มแลกได้ตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปอ่าถ้าใครไม่มีบอร์ดมาแต่อยากจะเล่น ก็มาได้เลย มีพี่ใจดีมาสอนให้ด้วย เย
ไถ้แล้วก็ เดี๋ยวพี่ลองทำให้ดูพี่ลองทำให้ดู อ่ะ
อ่ะดูพี่เขานะว่าว่า
อ่ะสมมติพี่น้องขึ้นข้างขวาใช่ไหมน้องก็อย่างนี้ วางขาใช่ป่ะตรงกลางปุ๊บแล้วก็เราสไลด์อย่างนี้ก่อน อย่างนี้
เอาลองถ่ายดูว่าว่า
เราทำเดี๋ยวพี่ลองดึงให้แต่อย่าเพิ่งเอาขาซ้ายขึ้นนะแบบให้ลอยลอย ขาเดียว อ่ะ เอออย่างนั้นแหละ พอโอเคอันนี้คือผ่านใช่ไหม
อ่า
เวลาพี่เป็นคนขึ้นซ้ายอ่ะน้องพอเข้าใจว่าสมมติขึ้นอย่างนี้ใช่ไหม
พี่เขาขึ้นซ้าย
สมมติอันนี้ไปฝั่งซ้ายใช่ป่ะยกไปฝั่งนู้นใช่ไหมก็ต้องบิดซ้าย อ่าขึ้นได้เลย ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ข้อเท้าต้องไปด้วยนะบอกก่อนไม่ได้
วาวาดูดูพี่เขาสิดูพี่เขาสอนเอาวาวาลองดู
มาพี่มา พี่สอน
อ่าไหนมา อ่าฟ้า
ดูพี่เขาสิดูพี่เขาสอน
แขนบิดเยอะๆ โอเค
อ่ะอย่างนี้แล้วก็ย่อ อ่ะเดี๋ยวเราทำอย่างนี้ก่อนอ่ะเราสไลด์ไปแล้วก็ แขนแขนเยอะ แขนเยอะเลย ข้อเท้าได้แล้วแขนแขนเท้าแขนเท้า
บิดตัวด้วยวาวาใส่ตัวบิดปุ๊บปั๊บปุ๊บ
บิด
เออ
อ้ากว้างแขนนะแขนกว้างๆแขนกว้างๆ
อ่าอย่างนั้นแหละถูกแล้ว เดี๋ยวพี่เพิ่มความเร็วให้อ่ะ
ตัวด้วยโยกขาด้วย
ตัวด้วยบิดเอวบิดเอว
บิดเอวเยอะๆ
เออ แล้วก็ไปใช่ไหมน้องยังขาตั้งเออแบบนี้แหละ อ่ะย่อขา ซ้ายซ้ายซ้าย
เหยียบปุ๊บปิ้นปั๊บขาไม่ขาใหญ่ไม่พอย่อ
ตูมตามสเก็ตบอร์ดไปเลย
นั่นน่ะ น่ะอันไหนสนุกกว่ากันคะ Skateboard กับ surfboard
เซิร์ฟสเก็ตค่ะ
อ๋อขอโทษขอโทษเซิร์ฟสเก็ตอันไหนสนุกกว่าคะ
นี่ค่ะ
อันนู้นหนูเสียตังค์ไปนะเลิกอันนี้แค่ขอยืมเขามานะเลิก <laughs> ฮะ ไปเดี๋ยวหนูไปเล่นต่อขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ
ค่ะแค่นี้นะคะ
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์
อย่าลืม
กด subscribe ด้วยนะคะ
ช่องอะไรคะ
วาวาพาตะลุยค่ะ
ค่ะแล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันด้วยทั้งสองที่เลยเกตเวย์บางซื่อแล้วก็ Samyan Mitrtown จ้า
แค่นี้นะคะ
จ้าบ๊ายบาย